ไม่ตายแล้วไม่ต้องแย่งน้ำกันอีกแล้ว เกษตรกร 5 ตำบลเฮ ในที่ประชุมสรุปจะปล่อยให้ทุกวันดังเดิม ซึ่งก่อนหน้าชลประทานที่ 13 โดยเบื้องต้น จะปล่อย 7 วัน ปิด 14 วัน จะทำความเสียหายกับพืชไร่ ล่าสุดในที่ประชุมแจ้งว่าจะปล่อยทุกวันปกติดังเดิมแล้ว วันที่ 17 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานชลประทานที่ 13 เขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายสมปอง คำเที่ยง ประธานกลุ่มเกษตรกร ชาวนาจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมผู้นำท้องถิ่น และเกษตรกรทำนาใน 5 ตำบล ได้เดินทางไปยังสำนักงานชลประทานที่ 13 เพื่อเข้าร่วมประชุมกับทางเจ้าหน้าที่ชลประทานที่ 13 โดยนายสุพัฒน์ ศรีไพรวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้มอบหมายให้นายวุฒิชัย บุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นั่งหัวโต๊ะ เป็นประธานในที่ประชุม ซึ่งมีผอ.ที่ดูแลแต่ละโครงการชลประทานที่ 13 เขื่อนแม่กลองเข้าร่วมประชุมชี้แจงปัญหาต่างๆ ครบทุกท่าน โดยนายวุฒิชัย บุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้เปิดโอกาสให้ทางด้านตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำได้พูดถึงปัญหาต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยมีนายสมปอง คำเที่ยง ประธานกลุ่มเกษตรกร จังหวัดกาญจนบุรี กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 5 ตำบล ได้ชี้แจงถึงปัญหาที่ได้รับความเดือดร้อนหนักถึงขั้นแย่งน้ำใช้ เกิดมีปากมีเสียงกันขึ้นในระยะนี้ของเกษตรกรจำนวนกว่า 40,000 ไร่ จากที่ทางสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้เปลี่ยนรูปแบบในการจ่ายน้ำ โดยจะจ่ายน้ำให้ 7 วันแล้วงดจ่าย 14 วัน ปัญหาดังกล่าวทางเกษตรกรที่ทำนาทำไร่อ้อยทำไร่ปลูกพืชผักสวนครัว ที่อยู่ต้นน้ำเดือดร้อน เมื่อลงทุนไปแล้วได้รับผลกระทบ พืชผลแห้งตายเพราะวงรอบที่จะได้น้ำนานเกิน วอนขอให้ทางสำนักงานชลประทานเห็นใจส่งน้ำเหมือนดังเช่นเดิม หลังจากฟังปัญหาในที่ประชุมจนทราบถึงปัญหาแท้จริงแล้ว และทางด้านเจ้าหน้าที่ผอ.ที่ดูแลแต่ละโครงการของสำนักชลประทานที่ 13 ได้รับทราบ ทั้งผอ.โครงการส่งน้ำทุ่งลูกนก จังหวัดสุพรรณบุรี ผอ.ดูแลโครงการส่งน้ำหนองกระทุ่ม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมทางชลประทานได้จ่ายน้ำไปยังจุดต่างๆทั้งหมดมีมากถึงกว่า 800,000 ไร่ เมื่อได้รับทราบประชาชนที่อยู่ต้นน้ำได้รับความเดือดร้อนมาก ทางผอ.โครงการทั้งสองโครงการที่อยู่ท้ายน้ำจึงยอมที่จะช่วยเหลือในการปล่อยน้ำให้กับกลุ่มต้นน้ำบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนประกอบด้วยในพื้นที่ตำบลอุโลก 40,000 ตำบลพระแท่น และตำบลหนองลาน ซึ่งมีพื้นที่ทางการเกษตรจำนวนกว่า 40,000 ไร่นายวุฒิชัยบุญผ่องรองผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 13 จึงได้สรุปการประชุมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง และจากการรับทราบปัญหาต่างๆในที่ประชุม จึงได้มีมติร่วมกันในที่ประชุมว่าจะดำเนินการปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรอย่างเช่นที่ผ่านมาวันละ 120 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ยกเลิกการจ่าย 7 วัน งดจ่าย 14 วัน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนแก่ผู้อยู่ต้นน้ำที่เดินทางเข้ามาร้องในครั้งนี้ ซึ่งเป็นที่พอใจกับทางฝ่ายเกษตรกรที่ได้มาร่วมประชุมในครั้งนี้ จึงแยกย้ายกลับไปพร้อมประกอบอาชีพต่อไป
สำหรับผลสรุปของวันนี้นะครับในส่วนของปริมาณน้ำต้นทุนเนี่ยนะครับ เรามีเพียงพอ แต่ปัญหามันคือเกิดขึ้นที่ระบบของส่งน้ำซึ่งก่อสร้างมาเป็นระยะเวลานานประกอบกับ ในฤดูกาลนี้ครับฤดูเนี่ยมีการเพาะปลูกในส่วนของโครงการส่งน้ำทั้งพนมทวนสองพี่น้องแล้วก็บางเลนนะครับ เกือบเต็มพื้นที่ในช่วงต้นฤดูก็ทำให้มีการใช้น้ำค่อนข้างเยอะมีการเตรียมแปลงพร้อมๆกัน ซึ่งน้ำเตรียมแปลงเนี่ยมีปริมาณการความต้องการใช้น้ำที่เยอะ ทีนี้ไอ้ความจุคลองที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เต็มที่ตอนนี้เราก็เปิดอยู่ที่ 120 เราก็อัดน้ำเข้าเต็มพื้นที่ เต็มคลองนะเต็มความจุคลอง แต่มันจะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการหมุนเวียนน้ำในแต่ละโครงการในคลอง ของโครงการที่รับน้ำต่อเนื่องกันนะครับ ก็ มันถึงเป็นที่มาว่า ทำไมโครงการนี้รับน้ำโครงการนี้ไม่ได้รับน้ำอะไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีการประชุมหารือเพื่อหาทางออก แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้มติว่าเราจะส่งน้ำตลอดเวลาครับ
เป็นที่น่าพอใจสำหรับ
ครับก็ได้รับความพึงพอใจนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ มันก็เป็นแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างผู้ใช้น้ำ กับผู้จ่ายน้ำเพราะว่าปัญหาในท้องที่เนี่ยนะครับ บางครั้งมันก็มีจุดแนวทางแก้ไขอย่างแท้จริง แล้วก็วันนี้ เราได้มีโอกาสมาพูดคุยถึงแนวทางแก้ไขเฉพาะหน้า แล้วก็ได้รับการแก้ไขจาก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านหัวหน้าท่านผอ.ชลประทานเนี่ย ได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้เพิ่มปริมาณน้ำตั้งแต่เย็นวานแล้วก็น้ำเนี่ยในขณะนี้ก็ทั่วถึงพี่น้องชาวเกษตรกร แล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็ยัง พูดถึงแนวทางที่จะแก้ไขในปัญหาในอนาคตกรณีที่เรามีต้นทุนนะครับ หรือว่าช่วงปลายคลองมีจุดน้ำที่มีต้นทุน อยู่เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากชลประทานที่จะไปเสริมเครื่องสูบน้ำให้กับช่วงปลายคลองด้วย เพราะฉะนั้นในโอกาส เนี้ยนะครับเราก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะนำปัญหามาร่วมกันแก้ไขระหว่างผู้จ่ายน้ำและผู้จ่ายน้ำครับ
ในส่วนของตัวแทนเกษตรกรที่มาในวันนี้มีพื้นที่ไหนบ้าง
ก็คือ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพอรู้ปัญหาเนี่ยเราก็รวมพลัง ก็ทั้งหนองตะผ้าตำบลหนองลานตำบลพระแท่นตำบลอู่โลก40,000พร้อมทั้งหนองกระทุ่มด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง5ตำบลเนี่ยก็จะเป็น คลองเมนส่งน้ำพื้นที่เกษตรตั้งแต่ ตำบลอุโลกไปถึงหนองลาน แล้วก็ช่วงปลายคลองก็หนองกระทุ่มแล้วก็ทุ่งลูกนกนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นคำเอน ไปถึงพระแท่นนะครับ แล้วก็ผ่านเข้าช่วงปลายคลองดอนเฉเอมด้วยครับ